สวัสดีครับผมเบอร์อีสานบ้านๆครับมื้อนี้นะครับก็ได้เวลาได้ฤกษ์ได้ยามขึ้น ขึ้นบ้านใหม่แล้ว <laughs> ขึ้นบ้านแล้วครับ <laughs> โอ้เอาเลี้ยวแรงเลยนะครับเนี่ย
ค่อยจังค่อยกลุ่ม
<laughs> ถ่ายภาพนิ่งให้น้ำเลยนะ ไปเร็วไปเดิน ไปเร็วไปเร็วไปเดิน ไปเดินก่อนไปเดินก่อน อุ้มมันยางอุ้มมันอ้อมบ้านตะเนาะ
โตสมายตานังสกามายตายนามะ เอตังโพรยัตตะกราชามิโนสระกระ
เดี๋ยวจะปูนตีปูนได้บ่
ได้คอนกรีตเลยเหรอฮะนะ
รองเท้าใครหรือว่า
โอ้โหกรีตแต่เสียบแต่ว่า <laughs> โอ้ ถ่ายแนวนอนเด้อ เออถ่ายแนวนอนเลย
โอ้ยมาจากเมืองมันคำบุญละยมแม่ ได้ยินว่าลูกหลานเก็บบ้านไว้ใส่หยาเต็มอย่าได้มาพึ่งพาบารมี ได้ขึ้นไปได้บ่ บ่บ่ตะกันครับ เออพากันได้มาหยังหยังมาแน่แกว่า โอ้ได้ <coughs> ดักบัวได้ม่วงได้หลายอย่างได้ขี่ไข่ขี่ขามาใส่หมดละ เออ เอาจ้างมาเลยนี่ไปเพื่อนเอาย่ำงั้น เอามาผมตรวจเบิ่งด้วยหลวงพ่อว่า
ตรวจเบิ่งตรวจเบิ่ง
เออมาตรวจเบิ่งได้บ่ได้ก็ควรบ่ เออได้หยังก้อนเงินก้อนคำอยู่ไส เออ เออ ก้อนมึงมีจะก้อนหลวงพ่อน่ะก้อนหินเอาออกมาเบิ่งกำมา นี่ ได้เบิ่งละ
ก้อนหินก้อนหินพี่ก้อนหิน
เอาแหตรวจเบิ่งคักๆแต่มามีบ่ได้ขึ้นบ้านนะมื้อน่ะ อ่า เออมามาให้พ่อเบิ่งก็ได้มีหยังเนี่ย
อันนี้หินบ่ดีหินบ่ดี
เออมาพี่ มานี่
อันนี้หินดีเพียพูดอ่ะ
โอ้
หินดีเอาไว้
นี่
นั่นแหละ
หินเงินหินคำมันนั่นหิน ขี้ไฟขี้ขานี่หินหินบ่ดีเอากินกับป้านะเอาเก็บไป
กินบ่ป้า
อันนี้
ป้าก็มาจากประเทศเวียดนามเห็นไหมมาจากไกลเติบเลยน่ะ
ที่กว้างบ่ที่ไฟขี้ขาก็มาหลายบ่น่ะหลวงพ่อ
ลูกตาเหลือง
จะให้เข้าบ้านได้บ่ อ่าโอเค
ไอโย ไอโย ไอโย
เก้าเก้าบาทหนึ่งวันนี้บอก เก้าปากหัว เก้าบาทหนึ่งให้ได้เงินเก้ากองมา เก้าบาทสองให้ได้เงินเก้าล้าน เก้าขึ้นไปนะแม่ เฮ้ยรักเงินดิเก้าบาทสามให้ขี้ไข่ขี้ขาแล่นมาโฮมใส่โย
ไชโย ไชโยไชโย
อ่า ไฟมันอนุญาตแล้วบ่นะ
เอาข้ามไปใส่หมด
ฮะ
ไปขึ้นไป โอ้ยถอดรองเท้าหน่อย
<laughs> บ่เย็นดอกส่ำนี้นะเมื่อคืนคือชวนไปหว่านแหอยู่ <laughs>
มา ว่ามาเฮา
แม่จันคือพี่พี่น้องเอาเงินมาให้หลายแม่จันคนนั้นมาจากต่างประเทศต่างเมืองไกลต่าง
ผมให้เรา เราหนาว บ้านยี่มีสุขไปที่นี่เนาะ
ราชได้คนน่ะว้านี่น่ะเศรษฐีคนน่ะเยี่ยมยกยกอยู่คนน่ะ
พอ พอ บ้านยี่มีสุข ซอยเนี่ย
วันซ้อนเนี่ยคนน่ะคนน่ะ
เนาะโอ
ทองคำกับร้อนคน้ทองคำกับร้อน
ยนี่นอนเนาะ
นะครับ
หนาวที่เนี่ยหนาวแต่ว่า
เออ
นอนนี่บ้านดีอยู่นี่มีสุขครับ
คนน่ะเฮ็ดคักนั่นธรรมดา
เอา เอาแล้วก็ขันขัน
อยู่เลยรวย
ร้อน
นะขันขันไป
ก่อนเงินก่อนคำกับร้อนคนน่ะคนใดกับร้อนน่ะทางร้อนเป็นเศรษฐีนี่เด้อ
ขัน
เออ เออ
ขันแล้วก็ขันไก่
เออ
กันไกลเด้อ
เอายังไงยังไงมันสิเดือดอยู่มันสิแจ้งแล้วเนี่ย
เอา
เองเดียวเนี่ย
โอ้
ตีปีกันบ่
ตีหาแล้ว ตีหาแล้ว
อะไรกันเลยครับ
โอ้แม่จัน
เอาแมสออกเออ
มันเจ็ดสามรอบ โอ้
โอ้โหเสียงไก่เถ่า
นี่เดี๋ยว
อีกรอบเรื่องอีกเรื่อง
อันที่สามแจ้งครับ
โอ้
โอ้
อ่า
แจ้งมืดแจ้งสว่างครับก็เลยใกล้ขันตีหาขึ้นแล้ว
ใกล้นี้อยู่บ่ใจครับ
อ่า
พอดีก็หมายนะ
เอาแม่จันเอาเงินขอทงหลายล้าน
นอนฝันดี เนี่ย
พันล้านมันคนไกลน่ะสี่แปดน่ะเออเขาไปหลายล้าน
ฝันว่า นอนขึ้นฝันฝันหาสะดุ้งตื่นมาละ
อ๋อ
สะดุ้งตื่นขึ้น ฝันว่าได้เงินได้ทองได้แก้วได้แหวน
เนี่ย
ได้ขี่ควายขี่ข้ามาหลายหลายมันว่า
เนี่ย
อันนี้ฝันดีเนาะ เออฝันได้เงินได้คำละ
โอ้ย มาเห็นมาหาน้องพ่อ เออเก็บมือเจ้าอ่องเด้อเออ
มันว่าฝันยังสั้นก็ให้สโยอีกสามครั้งเด้อ
ไอ้
ใช่โย ใช่โย
ไอ้
ใช่โย
เอาแจ้งแล้วมันนอนมันน่ะ
โอ้ ยอ่อนซ้อน
อันนี้พระกติข้องตีลำละครั้งพอดีเนี่ย
ทองคำหลาย นี่ทองคำเออ
เดี๋ยว
เออ มานี่เอาอันขันเปลี่ยนไปไว้ของแม่จันอันหนึ่งคู่หนึ่ง
เดี๋ยวไปเลย
เออ
หาร
เก็บไว้ไว้มันได้แจ้งแล้ววันเนี่ย
ยกทำไม อืม
เอาของมาใส่บาตรใส่ผ้าวันเนี่ย
เนี่ยจันร้อนไหนน่ะเอาไป เนี่ยจัน
ไว้ของพ่อ
เอาไหน เออเอาไปเม็ดจันเอาไป
นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนังเปียตาตุกรายตนาเปสายตกาเยตนาโกสายติเกม อารัตนังตัสสะยตาอุมานัตตาเยติเกตุรัตายัมโพธาตเยตกัง หานาโพธายันตกาเวตยาตกาเวตนารายันตกาเมตุราเกมเทนาโพธายันตกาเวตนาตกาเวตนาตกังเทนาโพธาตรโยตนาตุราริยตโย
ฮะปะริสไลกาลิสไลกาลิสไลดิปาริสไล
เทนาพุทธังจันทรายาสกาเวตนาสกา
ฮะปะริสไลกาลิสไลกาลิสไลกาปะริลาฮะปะริสไลเอสไลดิปาริสไลกาปะริลาฮะปะริสไลกาลิสไลกาลิสไลกาปะริลาฮะปะริสไลเอสไลกาปะริสไลกาปะริสไลกาปะริสไลกาลิลาฮะปะริสไลกาลิสไลกาลิสไลกาลิสไลดิสไลกาลิลาปะริกาลิลาฮะปะริสไลกาลิสไลเอสไลกาปะริสไลลาฮะปะริสไลกาลิสไลเอสไลกาปะริสไลดิสปายกสไลลาฮะปะริสไลเอสไลกาลิสไลกาปะริสไลกาสไลลาฮะปะริสไลกาปะริสไลเอสไลกาลิสไลลาฮะปะริสไลกาลิสไลกาปะริสไลกาสไลกาปะริสไลลากสไลลาฮะปะริสไลกาลิสไลกสไลกาปะริสไลลา
เวทนาปัฏฐาวันทันสกาเวทนาปริยปนาเวทนาโรสาปนี เทขตังพุทธายาสกาเนตระกานังโพเท เทราภาสกาเวตยาสกาเวทนานุเวสกาทานโพเท รัตนาโพธยาสตาสขานิตรายันตาสกา เทธนารายาสกาเจตโนตุเวตายันตกาวัฏ สกา อรย หาโค
โอ
โรตุตรประมัง
ธรรมังคลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพ
ลากันตสาวเทวราสาวโว
ทานุภาเวนะสดาต
ธา เวนัสตาสันเทระวันตุเตภวตุสัพพมัง
เนตวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังคันตุสัพเทวตาสัพ
ราคันตุสาวเทวราสาวธรรมา
มานุภาเวนะสดาต
จนเท
เนตวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพ
ระวันตุเตภวตุสัพพมัง คันตุสาวเทวตาสาวสังฆา
ทา นุ
ภา
ภาเวนะสทาตเต ภวันตุเต
น้ำมนต์แม่พ่ออาจารย์สวดสยันโตสามรอบพอดีพบน้ำมนต์